สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับ ครับบ่าวแหลมพารวย Channel เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมครับ ครับผม ครับ เฮามาพ้อกันครับผม กับเลขลาวพัฒนาครับ งวดประจำครับก็คือ วันที่ สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับเนาะครับ ครับผมลาวพัฒนาครับ งวดวันพุธที่ สิบห้า มีนาคมครับ เลขที่ออกก็คือ สี่ศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ด ครับผม เลขล่าง เก้าสาม เนาะพี่น้อง ครับ ผู้ใดโชคหมานแน่นอนครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับสิพามาพ้อกับอาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับ กับเลขลาวพัฒนา ครับพี่น้อง ไปชมกันเลยครับ ครับ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะครับ ผู้ใดมีตัวดีในใจอยู่แล้วกะครับผม คอยติดตามครับผม รับชมไปนำกันว่ามันสิเข้ากับเลขของเฮาบ่ ครับ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา กับอาจารย์เซียนพิมาย ครับ อาจารย์เซียนพิมาย เลขติดบนนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเลขติดบนว่าจะมีตัวใดแน่ครับ อาจารย์เพิ่นให้มาครับ มีจักตัว ครับ ติดบนล่างครับผม บน บนล่างครับพี่น้อง อาจารย์กะมีมา แปด เก้า สอง เจ็ด สี่ หก หนึ่ง ครับพี่น้อง อันนี้คือเลขติดบนติดล่างเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขติดบนติดล่างก็หมายความว่าเฮาซื้อเลขนะครับพี่น้อง หรือว่าหาหวยหาเบอร์ครับ มันจะมี ครับ มีเลขก็คือมีแปด มีเก้า มีสอง มีเจ็ด มีสี่ มีหก มีหนึ่งครับ มันจังค่อยสิถูกพี่น้องครับ มาเบิ่งครับผมเลข บนก่อนเนาะครับเนาะครับ บนวิ่งรูดครับผม บน วิ่งรูด ครับบนวิ่งรูด อาจารย์เพิ่นให้มาหนึ่งกับหกนะครับพี่น้องครับ หนึ่งกับหกครับ ให้มาหนึ่งกับหก อาจารย์จับคู่ให้ก็จะมี หกเก้า หกสี่ หกห้า หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ครับพี่น้อง สำหรับเลขสองตัวนะครับเนาะครับอาจารย์ก็มีตัวเด่นๆมาให้ก็จะมี หกเก้า หกสี่ หกห้าครับ อาจารย์มันก็ฝากเลขสามตัวมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นำครับ เลขสามตัวก็จะมี สอง หก สี่ สอง หก ห้า ห้า หก สี่ ห้า หก เก้า ครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดเห็นแล้วครับ ชื่นชอบตัวใดกะครับผมเลือกซื้อเลือกหากันเอา ครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับ อาจารย์เพิ่นก็บ่ได้เน้นตัวใดมาเป็นพิเศษเนาะครับเนาะครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งเอา ครับ ทีนี้มาเบิ่งเลขล่างเนาะครับเนาะเลขล่างก็จะมีครับผม ล่าง วิ่ง รูด ล่างก็จะมี แปด มีเก้าครับผมเลขวิ่งมีแค่สองตัวมีแปดกับเก้านะพี่น้องเนาะ ครับ แค่สองตัว ครับมีแปดกับเก้า กับเก้า แปดกับเก้าครับจับคู่ อาจารย์ให้มา แปดสองครับ แปดหก แปด เจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด ครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวใดกะครับผม อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยครับพี่น้องครับสำหรับเลขล่างจับคู่แล้วอาจารย์ครับ เด่นมาแปดเจ็ด แปดหก แปดสองนะครับพี่น้องครับ สำหรับครับผม เลขประจำ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา อาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะเอ้ยเซียนพิมายครับผม ครับสำหรับเลขของเซียนพิมายครับนะครับที่อาจารย์บรรส่งมาครับเลขของเซียนพิมายก็จะมีครับผม เลขบนครับผมบนครับผมวิ่งรูดจะมี หนึ่งกับหกครับเด่นมาเลยก็คือหกเก้า หกสี่ หกห้าครับผมเลขสามตัวครับผมพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งครับมีตัวใดถูกใจครับผม ครับสำหรับเลขล่างครับวิ่งรูดครับผมมีแปดกับเก้าด้วยพี่น้องครับผม ตัวเด่นเพิ่นก็จะมีแปดสองครับผมแปดหก แปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม เอฟ ซี ท่านใดครับชื่นชอบครับผมครับการนำเสนอครับผมหวยลาวพัฒนาครับผมของทั้งช่องบ่าวแหลมพารวย Channel เนาะครับเนาะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามครับผมเอาไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปสำคัญเนาะครับเนาะครับสำหรับท่านใดครับผม ต้องการที่สิให้อ่าเลขของเซียนพิมายนี่ครับให้พี่น้องเฮาเห็นนำก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผมเป็นกำลังใจกับครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขออนุญาตอำลาพาจากกันไปครับผม ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ